สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าศรีกะ พามาชม บริเวณหมู่บ้านศุภลักษณ์เนาะค่ะ หมู่บ้านศุภลักษณ์ บ้านที่ป้าศรีอยู่นี่แหละ อากาศเย็นๆเนาะ มาย่างเล่น ชมหมู่บ้านศุภลักษณ์ มาชม ชมเบิงว่ามันหลังใหญ่ส่ำใด หมู่บ้านใหญ่ส่ำใด นะคะ หมู่บ้านนี้เป็นทาวน์เฮาส์เบิด ทุกหลังเลยค่ะ หน้าตาเหมือนกันหมดทุกหลัง หน้าตา ทรงนะคะ ทรงเหมือนกัน แต่ว่าสีก็อาจจะมีเปลี่ยนสีกันแต่ละคน ชอบแบบนี้ชอบสีนั้นนะคะ อันนี้ ก็ ป้าศรีก็ชม ให้เพื่อนๆชม วิวและบรรยากาศของหมู่บ้านศุภลักษณ์ค่ะ วิวยามเย็นนะคะเพื่อนๆค่ะ วิวยามเย็นก็จะประมาณนี้ค่ะ หมู่บ้านศุภลักษณ์นะคะ นี่ อยู่ หมู่บ้านนี้อยู่อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีค่ะ ก็อากาศเย็นๆนะ ยามเย็นก็เริ่มจะเปิดไฟกันแล้ว ป้าศรีก็เลยเออเห็นว่าอากาศมันไม่ร้อนแล้วก็เลย มา ถ่ายวิดีโอ พาเพื่อนๆมาเดินเล่นนะคะ มาเดินเล่นมาเดินชม วิวทิวทัศน์ สวยๆยามเย็นนะคะ วิวทิวทัศน์สวยๆยามเย็นของหมู่บ้านศุภลักษณ์ค่ะ อยู่ในหมู่บ้าน อยู่ในเมืองก็เป็นอย่างนี้แหละ วุ่นวายนิดหน่อยค่ะ รถลาเยอะแยะ นะคะ ตรงนี้ก็เป็นร้านขายของค่ะ เป็นร้านขายของชำ ก็มีให้เลือกหลายอย่าง ยกเว้นอาหารสด มีให้ มีให้ได้ซื้อค่ะ ยกเว้นอาหารสดค่ะ นี่คือบรรยากาศของหมู่บ้านศุภลักษณ์ค่ะ หมู่บ้านศุภลักษณ์ อยู่อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีนะคะ เย็นๆมาก็จะประมาณนี้เนาะ อากาศ ยามเย็น กลางวันก็ออกมาไม่ไหวค่ะ ร้อน ร้อนมาก เดี๋ยวนี้บรรยากาศ ของเมืองไทยเราอ่ะมันจะร้อนนะคะ ร้อนมากๆ แล้วก็ อันนี้คือทางเข้าหมู่บ้านค่ะเพื่อนๆ ฝั่งนี้คือทางเข้าหมู่บ้าน แล้วก็ป้าศรีจะหันไปทางท้ายหมู่บ้านนะคะ ค่อยๆหัน ค่อยๆหันไปเพราะว่า เดี๋ยว เพื่อนๆดูแล้วจะเวียนหัวค่ะ ก็ให้ดู ให้ชมวิวนะคะ ชมวิวบรรยากาศของหมู่บ้านศุภลักษณ์ เนี่ยค่ะ อันนี้คือท้ายหมู่บ้านนะคะ ไปฝั่งนี้ เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่พอสมควรอยู่ค่ะ นี่ ออกไป ก็ไปไกลอยู่นะ หลายกิโลอยู่ค่ะ เป็นหมู่บ้านก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็ไม่เล็กนะ ก็โอเคอยู่สำหรับหมู่บ้านนี้นะคะ รอบข้างของหมู่บ้านก็เป็นทุ่งนาค่ะ เป็นทุ่งนา เป็นป่า เป็นป่า เป็นป่าอะไรอ่ะ ป่าหญ้า คือตอนนี้ยังไม่มีหมู่บ้านเกิดขึ้นเยอะ ก็จะเป็นล้อมรอบด้วยทุ่งนาค่ะ นี่ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบลงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ ป้าศรีด้วยนะคะ อันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นซอยเข้าบ้านป้าศรีค่ะ